สบายดีทุกคนใส่บาตรบนหอกบนนั้น บนบ้านทุกคนบนกุ้งผาบนบ้านเฮา โอ้ยแม่ใหญ่ซ้อนยังหาเงินแล้วโห ยังหาน้ำเงินใส่บาตร
ใครมีเงินน้อยอยู่เลย
บ่มีนะเขาบ่ไปเปลี่ยนเด้อ
น้ำมันใหญ่ก็สิพ่อบ่พ่อก็ไม่ได้ไปอยู่
ใส่บาตรทุกคน
ว่าแม่นะเบิ่งดูแม่
บาตรก็สิหลายๆแหน่มื้อนี้ก็ยังพอหลายวัดหลายบ้านมา บ่ใส่แหละใส่บ่แล้วซับไปเลย
ไหนใช่ไหมเล่า
เปลี่ยนอยู่บ่อนนั้นเขาเจ้าอันมาโมบุญเด้อสะอิน
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนนะแม่นี่แหละ
เออไม่ใหญ่ก็มีบ่แน่เปลี่ยนนะไม่ใหญ่
โอ้ยมีก็บ่ฮอดดอก
คนก็หลายมื้อนี้
บ่ฮอดดอกพิน
บ่ฮอดก็มาแม่ให้ผู้ขาในสิบพัน
เออ
เออสิให้อยู่ดอก
พอได้ใส่เนาะมันก็แล้วก็เปลี่ยนใหม่เนาะ
เออสิบพันบ่แล้วผู้ขาสิ บ่แล้วผู้ขาสิเปลี่ยนให้มันละเออ
เปลี่ยน เอาให้อยู่ดอก โอ้คนเปลี่ยนมันแม่ลายเนาะพิน
ใส่บาตรทุกคน
เปลี่ยนแก้วแก้ว
โดยโดย อ้าวให้มาให้นะ
เดี๋ยวได้แม่
มันเป็นชิปนะนี่ไปหาไป
เออเออ เออ
ต่อคิวกันคนกะลาย
จักได้น่ะนับมึงดู
อ๋อหลังจากใส่บาตรแล้วก็มาต่อยอดเด้อน้องเฮ้ยยอดต้นเข้าตรงไหน เนาะเออพาพังไว้ในวัดในว่าในศาสนาเพราะว่าต้นน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
เอาบุญนำกันเด้อ
เนาะเออวัดเฮากับพัฒนาแล้วได้ศาลาหงธรรมเฮานี่เนาะ ก็ยัง เออมันยังบ่แล้วเนาะ
โดย
เบิ่งงานทางงาน
มากันมาฮะลูกยัง
ปกติคนก็ยังเพิ่มอยู่
เออยังลูก
เนาะ
โอ้แม่ใหญ่ก็มาได้นี่คน
มาใส่ให้พ่อใหญ่ก่อน
มันถือสอง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มันมันบ่ว่างคนว่า
บ่ว่างสบายดี
คือสิม่วนเนาะ
ม่วนม่วน
พอได้ยินนั่น ไปได้ไหมลูกขึ้นไปทั้งไปไปถามแม่เด้อโทรศัพท์อีหลายผู้เด้อ อีหยังกันนะก็ได้ เมื่อเด็กแต่ว่าจนเบอร์ว่ะ <laughs> เมื่อเด็กเหรอ
เบิ่งเด้อศิลวัตศิลวา เนาะเป็นถุงดอกถุงยางเนาะ เออใส่แล้วก็เก็บแล้วเรียบร้อยแล้วก็มัดใส่สายบาตรเป็นข้างแน่ เนาะจะมาแบบจับของใช้ของยา เนาะ เออพระเขาใส่กินเด้อ
มาก็มาเออ กองบุญก็หลายกองเนาะพี่น้องเอ้ย บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องใครได้เบิร์ดได้นี่เนาะมันเป็นผู้สุดท้ายบ่ โอ้ยบทสุดท้ายงานยังมาหลายอยู่
แม่เท่าตอน
บ้านน้อยก็ซ้ำบ้านน้อยทุกคน
เออแม่
ว่ายังหกหาอยู่
คุณน่ะโพดซีก็มาใส่บาตรอยู่พี่ว่านี่ มุนกองขาวเพิ่นก็สิมีข้าวเฮือนผลละห้าสิบโล ถ้าผู้ใดบ่มีข้าวให้เพิ่นก็เอาเงิน ห้าร้อยบาททุกคน ประมาณนี้แหละทุกคน
ฮะแม่
พอยามเช้าก็ยังมีห้องทานอีกวะเนี่ย
ที่ที่ เนาะในบ้านเราก็ยังบอกว่ามีมาก
อ่าตัว
เออยังหลั่งไหลลงมาเขาตกเขาน้ำเด้อยังจะได้ตอนทำไปน้องเนาะ
<laughs> มันมีห้องทานอีกแล้วทุกคนมันมียามเช้านี่ ฮอนพอคู่คือเก่าบ่เจ๊ บ่เจ๊ห้องพอคู่คือเก่าบ่นี่
เอา แสดงการอยู่บ้านเพิ่นก็มาว่าเออมีต่อยอดเขาก็ติดต่อกันละจะมีสื่อมีเสียงกันเนาะ
ขอมกขอบใจเด้อพอคู่ เนี่ย ห้องทานคอยเฮงเฮงรวยๆเด้
เออ
อ
ต่อหลายโลกบ้านบ่ยากเป็นไรดอก
อยู่ดีมีแฮง
ต่อมาที่แอบนี่ก็ได้
คนก็สิได้หลายแน่เพราะว่ามื้ออันบุญเนาะ เอามาโฮมกัน ไผนี่นะเพิ่นได้สินงามแท้วะ
บ่ได้
หมู หมู หวยมาเด้อค่ะ
นะ
สสบายดีไหม
เป็นกมาอุโปโมทนาน้องน้องหาสิพันก
โอ้ยอ้วนนะใช่ประเภทได้สะ
ีพอเดือดครอบครัว
ฮะ
น้อง
ประเภทคือบ่ถือสะ
หาให้
ลืมบ่
มีมันความเงื่อนเมื่อผู้บานเด้อเป็นลมโซ่โฮมให้บาทให้เมือง
มันยาวโพดบ่ อ่าคือได้สินงามแท้น่ะ
น้องให้มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บเจ้าจะได้ความใจเจ้าจะมีเด้อผู้บานเด้อ
อวยมากมันได้สินน่ะ ป้างามบ่ลี
อ๋อ เมื่อช่วงนี้แม่เป็นกามาอุโปโมทนาโต แม่อีชนาเนาะเออ
ยังบ่ทันได้ไหวพระเลย <coughs> หลายรอบเป็นเศร้าปีบ่พันได้เฮ็ดบุญบ้านเฮานี่ แปดปีบ่ได้แปด ได้แปดปีแล้วว่าซั่น ฮอดปีที่แปดบ่นี่จังได้เฮ็ดเฮ้ย <laughs> ปีที่เก้าจังได้เฮ็ดเนาะอ้อหลายปีเลย ปกติบ้านอื่นเขาเจ้าสิใส่เฮ็ดอยู่คุปีคุปีบ้านเฮานั้น เฮาก็ได้เฮ็ดปีนี้ไปแล้วฮอด ฮอดปีที่เก้าเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ
แม
โอ้ย่ตักไปย่อเออสิตักไปใส่ผ้าขาวบ่
ใจดีพร้อมด้วยลูกเต้าน้องมาต่อยอด
เออใส่ตักไปใส่ผ้าจังหัน
เออกามีกระตุกกระอยู่เศร้าบาทนะขอบมกข ขอบใจอยู่ดีมีแรงเด้อ
บ่เคยนุ่งสินก็แนวนั่นแหละบ่เคยนุ่งสิน
หาผู้ใดบ่ต้องได้ผักผู้ผักเพียงกา หันหน้าหันตาเข้ามาทั้งสี่โลเนาะเออ แต่ละขอบแต่ละขั้ว
มันใหญ่เคียว <laughs> ใหญ่เคียว
เออ เออไม่ออกวัน
เอาไปใส่เด้อจะ ไปใส่ไปใส่บาตรเด้อจันเพิ่นนั่นน่ะ
เนาะพ่อด้วยครอบครัว
ไปปอนอยู่ใส่ โอ้มีการแจกทิปอีก
อย่าพูดเนาะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงให้มันยืนมันยืนเด้อเนาะ
ของอัน แม่หมูทองกับพ่อหมูทองอันนี้เพิ่นเอาไปใส่บาตรอีกต่างหากเพิ่นว่าคนละสองพันบ่
หาการทางชาในวัดในว่าให้เนาะเออครับแต่ว่ามันนี่ก็ห้ามมันนี่และมีการตักบาตรญาติน้ำแต่ยิ่งก็โอ้กองไว้ที่ห้องไว้นี่
โอ้ยยืนลายปวดขาเด้นั่งก่อน
นี่นะ นะ
ใส่บาตรก่อน นางหมูทอง
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าป่วยอย่าเป็นเด้อเออพ่อลูกครอบครัว
แม่หักนางหมูทองให้ไปใส่บาตรอีก
ใจ พ่อลูกครอบครัว เอออายุมันวันนี้อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าป่วยอย่าเป็นเด้อ
อ่ะก็ปี
นั่งคอยอยู่
มา อ่าไปใส่บาตรเท่ากันไดให้สองพัน
นั่งคอยอยู่ตลอดเก้าบาท
บ่เออ